วิธีการสร้างบัตรสะสมสแตมป์ หนึ่ง เข้าแอปพลิเคชัน KSHOP เลือกเมนูจัดการร้าน สอง เลือกสร้างบัตรสะสมสแตมป์ สาม กดสร้างบัตรสะสม สี่ ระบุวันหมดอายุ และกดเพิ่มของรางวัล ห้า กดสร้างบัตรสะสมสแตมป์ หก ระบุชื่อและมูลค่าของรางวัลที่ได้รับสแตมป์ และกดบันทึกของรางวัล เจ็ด กำหนดเงื่อนไขการแจกรางวัล และกดสร้างบัตรสะสม แปด กดเปิดให้บริการบัตรสะสมสแตมป์ เพียงเท่านี้ก็สร้างบัตรสะสมสแตมป์สำเร็จ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจในมือคุณ